We have liftoff. Vehicles pitching downrange.
คุณกำลังดูคลิปจรวด Super Heavy ของ SpaceX ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนทั่วโลก จรวดนี้ไม่เพียงแต่ทะยานขึ้นสู่อวกาศได้อย่างงดงามเท่านั้นครับ แต่ยังสามารถกลับลงมาจอดบนฐานได้อย่างแม่นยำอีกด้วย และนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของ SpaceX ในการทำให้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้กลับเป็นจริง นี่คือมาตรฐานเดียวกันที่ Tesla ยึดมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของ Tesla นั่นก็คือ Tesla RoboVan ก่อนไปฟังเรื่องราวดีๆจากเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MaxTV ด้วยครับ Tesla RoboVan เป็นยานยนต์ไฟฟ้าอัตโนมัติที่ประสานเทคโนโลยี Full Self-Driving หรือ FSD ที่ทันสมัย Tesla RoboVan สามารถจุผู้โดยสารได้ถึง 20 คนโดยไม่ต้องมีคนขับ ไม่ต้องมีพวงมาลัย และไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ในการควบคุม นี่ไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดาเท่านั้น แต่มันคือวิธีใหม่ในการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองที่มีความหนาแน่นสูง RoboVan ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ทั้งการโดยสารระยะสั้นหรือการขนส่งสินค้า นอกจากการขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบแล้ว ยังมีดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากกว่ารถตู้ทั่วไปอีกด้วย ประตูบานเลื่อนอัตโนมัติและระบบไฟ LED รอบตัวรถ ช่วยให้การใช้งานสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น ภายในยังออกแบบให้กว้างขวางและหรูหราทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ โดยได้รับแรงบันดาลใจจาก Cybertruck ของ Tesla สะท้อนให้เห็นใน Tesla RoboVan ผ่านดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งทันสมัยและแปลกใหม่ แต่ RoboVan ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่สวยงามเท่านั้น ระบบ FSD คือหัวใจสำคัญ มันสามารถขับเคลื่อนได้เองในทุกสภาพแวดล้อม โดยคำนวณเส้นทาง ปรับความเร็ว และรับมือในการจราจรแบบเรียลไทม์ทำให้การเดินทางปลอดภัยกว่าที่เคย อีกไม่นานนี้ Tesla วางแผนที่จะผลิตยานยนต์ไฟฟ้าให้ได้ถึง 20 ล้านคันต่อปีภายในปี 2030 RoboVan จะเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายนี้ โดยเฉพาะในด้านการขนส่งมวลชนในเมืองใหญ่ และการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของบริษัทต่างๆ แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยราคาหรือกำหนดวันวางจำหน่ายที่แน่ชัด แต่ RoboVan ของ Tesla ก็ได้สร้างกระแสและความตื่นเต้นในตลาดอย่างมาก การประสานเทคโนโลยี AI และระบบขับขี่อัตโนมัติทำให้มันไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการเดินทาง แฟนๆ MaxTV มีความคิดเห็นอย่างไรกับ Tesla RoboVan เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ